สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ ก็คลิปนี้ก็จะมา รีวิวให้เจ้าของดูครับ สองคันนี้แหละ ไม่รู้คันไหนอ่ะ อยู่อำเภอน้ำขุ่นน้ำยืนอ่ะมาจากอุบลอ่ะ น่าจะ ก็สองคันนี้แหละที่เขาขึ้นไว้นี่ ครับ งานเชื่อม งานเชื่อมแผ่นเหล็กนี่เป็น พื้นนี่ก็เป็นแผ่นเหล็กเต็มเลย เป็น แผ่นเหล็กพื้นนี่นะ ศูนย์จุดสอง มิลนะก็สองมิลนั่นแหละ ช่างก็ขึ้นได้ประมาณนี้แล้วครับ คันนั้นก็ใกล้แล้วเดี๋ยวใส่ฝาข้างฝาท้ายก็ จบ ครับวางแท่นอะไรนะครับ วางเกียร์ นี่ ทำแท่นแบบใหม่ครับผม ให้มันเลื่อนได้ครับเมื่อก่อนจะเจาะรูเดียวก็มันเลื่อนไม่ได้ นี่ทำแบบเลื่อนได้ นี่ ระแนงบนก็ ทีขึ้นทีขึ้น ทีขึ้นนี่ดูดูทางเอ็นเชื่อม เอาดีๆเอาดีๆทางเอ็น นี่งานเชื่อมครับ ยอดยอด นี่เลยครับ ซี โอ ทู ครับ ใช้ลวด ศูนย์จุดเก้า มิลครับ ใกล้จะหมดแล้ว ใกล้จะหมดแล้ว ลวดใกล้จะหมดแล้ว เชื่อคนง่ายอย่างวะ อะไรเนี่ย อะไร คืออะไร ฮะ เนี่ยมันคืออะไร มันเป็นยังไงเนี่ย หรือเขาเอาลวดมาทดสอบเนี่ย เอาลวดมาแตะทดสอบ เออ ดู ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเจียออก เออแย่ช่างเล่นเฉยๆครับ อ่ะดูช่วงล่างกันหน่อยครับ ก็น่าจะคันนี้แหละครับที่ เอฟ ซี บอกว่า ขอ เอฟ ซี ครับนี่สองคันนี้แหละที่อยู่บนนะ น้ำยืนกับน้ำขุ่น นี่ครับ โอ้คันนี้เป็นระบบเบรก เอ บี เอส ครับนี่ ดูดูสายเบรกครับ แจ๋วเลยแจ๋วเลย ก็เหลือหมวกครับหมวกเหลือหมวก ก็ ตรงโค้งไว้ติดกระจก แล้วก็ ฝาข้างฝาท้าย ไม่เกินสามวันก็จบแล้วคันนี้ จบคันนี้ก็ต่อคันนี้เลย สองคัน นี่บางโคลนก็ทำรอแล้วทำรอคันนี้แหละ สองตัว โอ้ ปลายวินรถอะไรเนาะนี่สิบล้อหรือเปล่า สิบล้อก็หกล้อแหละ อันนี้เป็นของ อันนี้ คันนี้ เหมือนเดิมครับเกียร์ ปาเจโร่สปอร์ต สายเบรก เดี๋ยวจะดูว่าสายเบรกเนี่ยถ้าไม่ใช้ได้ก็ ต้องดูครับต้องเช็คดูแป๊บมันอ่ะอ่ายังไงก็ต้องเปลี่ยนแป๊บใหม่ครับแป๊บเบรก ก็เพื่อความปลอดภัยของลูกค้าครับผม อันนี้ก็อยู่เราอยู่หน้าร้านครับหน้าร้าน ก็มีช่างอยู่ข้างหลังร้าน ทำงานอยู่นะ โอ้ตัวนี้ดีไซน์ตกแต่ง สวยงาม อันนี้ก็เหมือนกันนะ ก็ เชสซีเราไม่ได้ต่อครับเนี่ยเชสซีประมาณนี้ครับ แต่ว่าจะยื่นเหล็ก ยื่นเหล็กเชสซีเทียมข้างบนน่ะยื่นออกมาเลย ก็สามเมตรอะ จากนู่นมาข้างหลังเนี่ยสามเมตรเลย กระบะ กว้างก็หนึ่งเจ็ดห้าครับ ความกว้าง ร้อยเจ็ดสิบห้าเซนโอ้แต่ดูกว้างมากเลย แล้วก็โล่งๆเนาะมันยังไม่ได้ใส่ฝาข้างฝาท้ายมันก็เลยดูแบบกว้าง ดูงานเชื่อมไปก่อนครับ อ่าครับก็ ช่วงล่างก็เหลือเท่าไหร่เหลืออะไรเหลือแหนบนี่ฮะ จะถอดเพลา ถอดแหนบออกมาอัดแหนบเพิ่มอะให้ลูกค้าได้บรรทุกกันนะ ก็ถ้าอัดแหนบเพิ่มไปก็บรรทุกได้ครับสี่ถึงห้าตันครับผม บรรทุกมันบรรทุกอะไรก็พอดีเลย ถ้าอยากแบกก็ ซื้อเพลามาเพิ่มอะ เหมือน สายแบกครับ ซื้อเพลาหลังมาเพิ่มเป็นหกล้อเลยแบกกันเลย แต่ไม่แบกน่าจะดีกว่าครับขนไปเรื่อยๆครับทีละสี่ห้าตันประมาณนี้กำลังพอดีครับ นี่ก็พวงมาลัย power ฮะ เต้แจ่มเลยช่างเอ็น ไม่ต้องมันไม่ต้องเคาะไม่มีขี้เหล็กแน่นอนนะ เคลียร์ให้เนียนๆหน่อยก็โอเคเลย โอ้น้ำจิ้มน้ำจิ้ม น้ำจิ้มหรือน้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม เดินแบน เดินแบนเช็ค
เมื่อก่อนมันมีเอ่อ มีสี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ อันนี้เพิ่มเป็นห้า
สวย บอกเขาด้วยสวย
เสร็จแล้วนะ
ยัง
นึกว่าเสร็จแล้ว โอ้เอาเชื่อมเอาทุกมุมเลยอ่ะนี่ หน้าหลังและข้างๆด้วย มดไม่ต้องเข้าอ่ะมดอ่ะ ที่ไหนที่โค้งใส่กระจกด้วยนะนี่ นี่ แต่ยังไม่ได้เชื่อมประกอบว่าได้เชื่อมประกอบ ประมาณนี้ครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ